เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นมาจากว่าพี่นุชเนี่ยถูกคุณพ่อคุณแม่ ขออยากมีลูกผู้หญิง ขอใคร
แม่สตรีทิพย์
แม่สตรีทิพย์ ฝันแล้วครับคราวนี้ ว่าพื้นที่เนี่ยมีสมบัติว่ะ อาจารย์เห็นในบ้านแปดเลยนะ หน้าสี่หลังสี่
หน้าสี่หลังสี่
คือหนูรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นน่ะมันไม่ใช่ดวงวิญญาณสัมภเวสีพี่เจ
อืม อุ้ย
มันเป็นบริวารของแม่สตรีทิพย์หรืออาจจะเป็นบริวารที่อยู่ในเมืองบางบท
อุ้ย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเหมือนบุกเข้ามาใน
ในอาเรียเขา
ชุมชน
ชุมชนเขา
ของ
ชุมชนของเขา
เมืองบางบทนะ หรือเมืองลับแลนั่นเอง ผมบอกงี้นะ ผมได้ยินเสียงคนมากกว่าห้าคนงุ้งงิ้งกันอยู่
ทางนู้นปะ
ใช่
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนั้น
ใช่หนูก็รู้สึก
เหมือนคุณเปลี่ยนพื้นที่เข้ามา
เหมือนเปลี่ยนมิติ
มีพญานาค
เฮ้ย อันนี้ทำไมดินเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันไม่ใช่ดินนั่นแหละพี่
อันนี้เขาเหมือนยก เฮ้ย
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
ตรงต้นมะม่วงอ่ะ
เห็นอะไรท่าน
เห็นสมบัติ
สวัสดีครับ
โทษนะพี่เขาแบบ
หุย
คืออะไรวะแยกเขี้ยวใส่
ตอนนี้ทีมงานกลัวนะ ทีมงานยังกลัวเลยนะ
ที่อยู่ข้างหลังปิ่น เขาม้วนจีบออกมาอย่างนี้
อะไรลำโชว์ทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจผีจะลำโชว์ทำไม
แล้วก็โผล่หน้าออกมา